น้องๆเคยโดนขโมยผลหรือไม่ หากว่าเคยโดนแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเลยครับผมฮะว่าเออโดนขโมยผลอะไรไปแค้นหรือไม่ครับผม จงเก็บความแค้นนั้นไว้ซะ แล้วก็มาดูคลิปนี้ และคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้ก็คือเราทำการปลอมตัวกลายเป็นแมงโก้ทองตัวน้อยตัวนี้ แอบเนี่ยอยู่ภายในสวนของชาวบ้านเพื่อที่จะเอ่อขโมยของเขานั่นเองครับผมดูฮะเห็นผมหรือเปล่าครับผมว่าอยู่นี่ครับผมเราขโมยจนแบบว่าชาวบ้านเขาทะเลาะกันกันเลยทีเดียวนะครับผมเหตุการณ์มันจะเป็นไงบ้างก็เดี๋ยวไว้ดูกันเลยครับผมก็ดูฮะน้องๆคงคิดว่าพี่ชั่วร้ายมากพี่ขโมยผลของเขาและแน่นอนครับน้องหากว่าพี่เจอเองภายในเกมนี้แล้วก็ส่วนตัวเองก็ไม่รอดเช่นกันโปรดจงเรียกผมว่าฝันร้ายโกกาเด้นและซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการปลอมตัวนั่นเองครับผมก็ดูฮะแล้วก็เออทำการเปลี่ยนชื่อด้วยเองครับผมก็ดูฮะเนื่องจากว่าเออถ้าเกิดชื่อยาวแล้วก็มันจะโผล่แบบนี้นะครับผมเออซึ่งผมคิดว่าน่าจะเนียนกลายเป็นต้น mango ได้อยู่นะครับผมก็คือต้นมะม่วงเนาะเป็นมะม่วงสีทองนะครับผมฮะพอเราขโมยเสร็จปุ๊บเราเนียนในสวนนะครับผมผมบอกเลยแผนนี้ยังไงก็ work แต่ว่าหากการไปขโมยนะครับผมคนดูฮะถ้าเกิดเราไปทางหน้าบ้านมันก็แบบไม่ใช่อะครับผมฮะเราควรจะย่องไปทางหลังบ้านนะครับผมเช่นว่าไอหมอนั่นไอหมอนั่นกำลังทำสวนโดยไม่รู้อิโนอิเน่แล้วว่ามีคนกำลังจับจ้องฟาร์มของเขาอยู่นั่นเองครับผมไปสักทีเถอะว่าเฮ้ยไปสักทีจะจะขโมยผลเฮ้ยไอ้ย่ามาคนดูฮะไอ้ย่าแม่งจอยเสือเข้ามาครับผมเห็นหรือเปล่าครับนั่นแหละโจรตัวจริงมันชอบใส่ชุดผมไปขโมยสวนคนอื่นนะครับผมฮะจันไรจะจัดและตอนนี้แล้วก็เข้ามาในสวนไอ้หมอนั่นเรียบร้อยแล้วครับผมฮะและต้นที่เราจะปลอมตัวนั้นก็คือมะม่วงนั่นเองครับผมฮะเป็นไงครับเนียนโอ้โหโคตรเนียนนะครับผมเริ่มต้นด้วยการขโมยมะม่วงไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมฮะจัดไปก่อนเฮ้ยหนุ่ม เอ็ก วาย แซด ฟาร์มเมนูขโมยนะเว้ยไม่คิดสนใจเลยเหรอวะฟาร์มของเองเนี่ยเออผมว่าฟาร์มนี้ไม่หนุกแล้วครับผมขอดูฮะขออนุญาตย้ายเป้าหมายไปฟาร์มอื่นนะครับผมฮะโอเครู้แล้วขอดูฟาร์มไอ้ย่านั่นเองครับผมผมขออ้อมไปก่อนครับผมจะขโมยของฟาร์มบ้านย่านะและตอนนี้เราก็ถึงฟาร์มหมาแล้วนั่นเองครับผมฮะเหมือนว่าย่ากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ครับผมฮะซึ่งผมเนียนเข้ามาได้แล้วครับผมตอนนี้ขออนุญาตแอบตรงแถวนี้ก็แล้วกันนะมันไม่รู้ชะตากรรมของมันซะแล้วครับผมมัวแต่ทำสวนไม่รู้ชะตากรรมซะแล้วไม่สังเกตรอบข้างนอกจากต้นไม้ที่ตัวเองปลูกมันควรจะเจอคนอย่างมันนะอ่าปลูกองุ่นอยู่งั้นเหรอผลที่ผมเล็งไว้ก็คือผลเมลอนนั่นเองครับผมเพราะว่าเออมันกำลังรอให้มันโตแล้วก็เพื่อเอาฐานะแบบหลายๆอย่างสินะเอาละครับล็อกเป้าหมายเตรียมจู่โจมผลก็คือเมลอนใหญ่ๆนั่นเองฮะคนดูฮะเลี้ยงโตไว้สินะเลี้ยงไว้สินะไอ้ย่าขออนุญาตจัดไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยและมันไม่ได้ขึ้นชื่อเราด้วยคนดูฮะเป็นชื่อ ไอ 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 นะครับผมหรือไม่ได้ขึ้นชื่อเราด้วยสวย <laughs> พิมพ์อะไรมาคนดูฮะเริ่มมีอาการครับผมวัดขโมยทำไมโอ้ย <laughs> คุณดู มันมันงงอ่าโอเค ผลใหญ่แล้วกันนะครับผมคุณดูฮะผลแช่แข็งมะม่วงแช่แข็งครับผมคุณดูฮะสองรอบแล้วนะรอบสามนี่ไม่ควรเอ้ยเหมือนจะมีคนขโมยมันก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับผมคุณดูฮะเพราะเรายังไม่ขโมยเลยเราขโมยแค่ครั้งเดียวฮ่าฮ่าชึบชึบจัดไปอ้อโหระยำคน <laughs> คุณดูครับเหมือนย่ามันจะออกไปไหนก็ไม่รู้แล้วครับผมเหมือนย่าจะไปหาฟาร์มข้างหน้าครับผมคุณดูฮะมันคิดว่าเออไอหมอนั้นขโมยของมันหรือเปล่าเพราะว่าชื่อคล้ายๆกับเราคุณดูให้หมอนั้นมันชื่อไอยาวๆเลยคุณดูไอไอไออะไรก็ไม่รู้นะครับผมเอาคืนมาชัดเลยคุณดูฮะมันเข้าใจผิดคนนี่แหละครับผมคุณดูสร้างความร้าวฉานฮะสร้างความร้าวฉานก็เราไปขอผลเขาคืนนะครับผมคุณดูฮะคือเห็นไหมคุณดูฮะชื่อมันไอไอยาวๆคุณดูว่าไอ้ย่ามาเลยเข้าใจผิดว่าไอหมอเน่าไปนะฮะเพราะว่าผมมันก็ไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนชื่อมาแล้วไงเอาผลคืนมาเราเอาอะไรไปนั่นไงมันต้องอย่างนี้นั่นแหละทะเลาะกันไปตัวต้นเรื่องอยู่ตรงนี้ครับผมฮะตัวต้นเรื่องอยู่นี่ตรงนั้นทะเลาะกันเอาว่าไม่รู้ไอ้ย่าว่าอย่างนั้นนะครับผมฮะที่รู้ๆก็คือมีตีกันแน่ครับผมชอบเลยคุณดูฮะยูเขาตีกันเนี่ยไม่มีนะครับอ่าแก้ตัว <laughs> ไอ้หมอนั่นคงงงว่ากูเอาอะไรไปวะกูก็ทำฟาร์มเฉยๆกูไม่ได้อะไรไปสักอย่างหนึ่งโอเคตาฝาดแหละ <laughs> มีคงหัวร้อนไปแหละคุณดูฮะผลเมลอนโดนขโมยนะครับผมอันนี้ไปย่างไงเดี๋ยวเราไปขโมยคนอื่นด้วยนะที่ไม่ใช่เออไอ้ย่านะครับผมไม่สนใจเพราะว่าเราเป็นฟันไลท์โกการ์เด้นเอ้ยไอหมอนั่นมาบอกดูไอ้ย่าก็มาสงสัยย่าเออเขามาขโมยของจริงรอบนี้มึงขโมยของจริงปะวะอุ้ยจิ้งจอกได้กินหรือวะหมาได้กินหรือวะคุณดูฮะอุตส่าห์เนียเร็วได้กินหรือวะเอาละฮะมาครับอีกสักต้นครับผมอีกสักต้นเป็นไงไอหมอนี่อยู่ในฟาร์มพอดีครับผมฮะเราใส่ร้ายได้นะเขาดูฮะไอหมออยู่ในฟาร์มพอดีเฮ้ย <laughs> ไอ้ย่าตกใจผลหายครับผมฮะคุณดูเอาวะมันต้องอย่างนี้รอบสี่แล้วเอาวะทนไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ทนไม่ไหวแล้วคุณดูฮะเอาละครับไปดีกว่าครับไม่เฉลยด้วยคุณดูฮะไม่เฉลยด้วยไปดีกว่านะอ่าตอนนี้เราก็อยู่กับฟาร์มกล้วยนะครับผมฮะฟาร์มกล้วยด้านหน้าย่านะครับผมไอหมอนี่กำลังทำฟาร์มกล้วยพร้อมทำให้ตรงนี้กลายเป็นกล้วยแบบช็อกนั่นเองครับผมคุณดูฮะและซึ่งเราก็เนียนหรือเปล่าวะคุณดูแต่เขาไม่เห็นนะครับผมเงาว่ะกล้วย rainbow จัดไปเลยแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะ จัดไปแล้วกันขโมยเลยและเราก็ยืนเนียนดู reaction ครับผมคุณดูฮะยืนเนียนดู reaction ขออภัยในมุมกล้องมารดต้นไม้ต่อเฉยเลยไม่สนใจอะไรรดน้ำต้นไม้ต่อเออเว้ยชิวว่ะชีวิตมันก็แบบนี้แหละโดนขโมยผลแท้ถูกใส่ร้ายก็เป็นคนขโมยอีกให้ตายเถอะว่าน่าสงสารคือแบบตอนนี้ผมกับเขาอยู่ใกล้กันมากนะครับผมว่าแต่ว่าเขาก็ยังคงไม่สังเกตเห็นผมนะครับผมอะผมอยู่ตรงนี้เขายังไม่สังเกตเห็นผม เขาน่าจะแค่พยายามเก็บโกโก้แหละบ้างใช่ไหมคนดูฮะแค่พยายามเก็บโกโก้แหละเนาะอย่าไปคิดเยอะแล้วเราก็ได้ผลนี้มาจากไอหมอนั่นครับผมคนดูฮะก็อยู่ข้างหลังกันเองครับผม <laughs> เจ้าของอยู่ข้างหลังกันเองฮะไปเดี๋ยวเราไปขโมยคนอื่นกันต่อเลยครับผมอุ้ยนี่แหละครับผมฮะเจอคนรวยสิบแปดล้านมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับผมฮะจัดไป ปึ๊บหลัง ผมรู้ว่าคนดูคิดแบบเดียวกับผมใช่หรือไม่ บทต่อผมทีว่าเราเล็งต้นเดียวกันเหรอ ยังไงมันก็ต้องต้นนี้ครับผมคนดูแน่นอนสุดๆแล้วยังไงมันก็ต้นข้างหน้าแล้ววะใช่ไหมเอาล่ะครับฮ่าไม่ใช่หรือวะนี่เราเล็งพลาดกันเหรออีบ้าเอ้ยเอาล่ะแต่ว่ารอบนี้ไม่พลาดแน่เอาเอาออกเลย เอาออกเลยอุ้ยของหวานคิดแบบเดียวกับผมหรือเปล่าครับคนดูฮะไอหมอนี่ขโมยต่อหน้าแล้วกันนะครับผมคนดูขออนุญาตขโมยต่อหน้าแล้วกันอ่าน่าจะน่าจะเรียบร้อยคนดูคิดไงว่าพอกลับเข้ามาในเกมแล้วแบบว่าเออผลหายเหมือนไอ้หมอนี่กำลัง เอ เอฟ เค อยู่นะครับผมก็ดูฮะเย็นเดย์ต้อนรับเข้าสู่ช่วงย่องเบาเข้าบ้านและก็เนียนเป็นผลมะม่วงทองคำเย่เรียบร้อยทีนี้หาผลจะขโมยกันเลยเริ่มต้นกันที่ต้นไผ่ดิสโก้นี่เลยก็แล้วกันเพราะว่าราคาจะแพงก็ได้โอเคครับผมฮะขออนุญาตจัดเลยละกันเอาละครับปึ๊บเรียบร้อยทีนี้ก็เนียน <laughs> ทีนี้ก็เนียนนั่นไงเจ้าของสวนว่าคุณดูฮะกำลังยืน เอ เอฟ เค ว่าคุณดูฮะขยับผลไปมาผมว่า เอ เอฟ เค อยู่แน่เลยแนะนำว่าหา เอ เอฟ เค แล้วก็ควร เอ เอฟ เค ในเออเซิร์ฟวีนะไม่งั้นแล้วก็อาจจะโดนขโมยก็เป็นได้เอาละครับไปกันเลยครับถือถือไปยืนโผล่โอ๊ย ไอหมอนั่นกลับมาแล้วคุณดูฮะ และตอนนี้เหมือนย่ากลับมาอีกแล้วนั่นเองครับผมก็ดูฮะขโมยของใครไม่มันถ้าขโมยของย่าครับผมก็ดูมาครับต้นเห็ดข้างๆแล้วก็เหมือนว่าตอนนี้ติดฐานะเออช็อกมาด้วยนะเพราะว่ามันทำการ เอ เอฟ เค ไว้ครับผมก็ดูฮะจัดไปแล้วกันถ้างั้นนะซิเลเทียลช็อกแล้วก็เออเวสนะครับผมฮะ จัดไป ขออนุญาตขโมยแล้วกันนะหาจุดองค์จุดแอบนะครับผมขโมยเลยขโมยเสร็จแล้วก็เออเอาไปให้มันนะครับผมเอาไปย่าย่าคงตกใจที่พี่กลายร่างแบบนี้ไปแล้วย่าคงงงว่าไอ้หมอนี่ใครวะไม่มาขโมยของมัน <laughs> หมายืนช็อก หมายืนช็อกอ่ะย่าอันนี้ให้เอาไปเรียบร้อยครับผมอันนี้ฮะขโมยต่อหน้าด้วยครับผมก็ดูฮะขโมยต่อหน้าด้วยรอเลยฮ่าฮ่าโคตรเอามันออกเลยก็ดูฮะมันมันออกเลย หนีเลยครับผมอุ้ยยังเหลือฟาร์มมึงหรือเปล่านะโอ้ยเอาว่าช็อกนี่ก็น่าสนใจนะครับผมก็ดูช็อกนี่น่าสนใจนะและถ้าหากผมสามารถเปิดได้แมงปอแล้วก็เออได้และคูณแล้วก็ผมจะเลิกเป็นขโมยครับผมก็ดูฮะ ผมจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ไปให้ผู้เล่นใหม่ครับผมเรียบร้อยกูขับขโมยเหมือนเดิมแน่ๆเลยว่ะ เรียบร้อยครับ อ่าฮ่า เป็นขโมยเหมือนเดิมครับผมคุณดูเป็นขโมยเหมือนเดิมครับทำความดีคงจะไม่ขึ้นตรงนี้หน่อยละกันอ่ะไหนๆก็ได้ละเปิดละกันมาฮึบอ่าเป็นของตกแต่งสวนอันใหม่นะครับผมต้องซื้อในคืน Blood Moon แล้วก็คืน Moon ธรรมดานะครับผมอ่ะดูซิมีอะไรบ้าง โอเคเรียบอุ้ยของแร นี่ของแรเอาเลยเรียบร้อยบ้านนู้นก็น่าขโมยนะครับผมฮะไปแกล้งผู้เล่นใหม่หน่อยละกันนะครับผมฮะน่าขโมยสุดๆไปเลยผมว่ารอบนี้เนียนจัดคุณดูฮะโคตรเนียนเนียนกว่าเดิมอีกครับผมและตอนนี้ผมทำการแฝงตัวเข้ามาอยู่ภายในเออต้นไม้ต้นนี้นะครับผมก็ดูและเราก็ทำการขโมยไปเลยครับผมฮึบ เรียบร้อย <laughs> เจ้าของสวนกำลังงงฮะฮะเกิดอะไรขึ้นวะโอ้ยอะไรหายไปเจ้าของกำลังหาเขาว่าอะไรหายไปกันแน่ครับผมฟักทองก็อยู่นี่นี่วะและอะไรมันหายไปวะอะไรมันหายไปและในเมื่อเขาสงสัยอยู่อย่างนี้ต้องย้ำครับผมย้ำอีกรอบฮะ ขโมยต่อเลยฮึบเรียบร้อย โอเคโอ้ยอะไรมันหายไปวะเหมือตามเพื่อนมาช่วยหาด้วย <laughs> เหมือตามเพื่อนมาช่วยหาด้วยครับผมอะไรมันหายไปวะเมื่อตอนนี้เขาเราตามหาตัวเราครับผมคุณดูฮะสองคนนั้นขอย้ำเลยแล้วกันนะครับผมอีกหนึ่งครั้งครับผมฮึบเรียบร้อยโดนขโมยอีกรอบหนึ่งครับผมเหมือนว่ากำลังหากันใหญ่ครับคุณดูฮะอยู่ไหนวะมันขโมยจากไหนวะหาไม่เจอมันขโมยจากไหนกันวะคุณดูครับเห็นไหมครับ <laughs> หาอยู่ครับผมฮะหาอยู่ครับหาไม่เจอครับไม่หรอกคิดเองนะแถวนี้มีใครหรอกแถวเนี้ยไม่มีหรอกฝั่งนั้นก็ตามหาเราอยู่ที่สวนคุณดูฮะตามหาเราที่บ้านเราครับผมคุณดูเห็นหรือเปล่าครับเห็นหรือเปล่าเอาละครับขโมยระยะเผาขนคุณดูฮะขโมยต่อหน้าแล้วกันฮึบเรียบร้อยอีกทีหนึ่งขโมยขโมยต่อหน้าเริ่มงงครับผมฮะไปแล้วครับผมฮะเดินไปหาตัวผมไม่เจอคุณดูฮะเหมือนจะเดินไปหน้าบ้านผมคุณดูเหมือนว่าเดินไปดูป้ายหน้าสวนเราคุณดูฮะว่าไอ้ขโมยของเรามันหน้าตายังไงวะทำไมถึงหาไม่เจอมันขโมยจากไหนวะหาไม่เจอผมว่าชาตินี้คงหาเราไม่เจอหรอกครับผมฮะขออนุญาตเตรียมตัวหนีแบบเฉลยแล้วกันนะครับผมไปละจู้ <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> ไป วิ่งตามอย่าอย่านะอย่า <laughs> วิ่งตามไม่หยุดด้วยคุณฮะแค้นแค้นจัดวิ่งตามไม่หยุดด้วยวิ่งวิ่งตามวิ่งตามไม่หยุดโอ้ my god หนึ่งพันหกร้อยล้านคาดหวังนะเนี่ยคาดหวังกับส่วนผู้เองก็เนี่ยหนึ่งพันหกร้อยล้านอุ้ยขอดูครับสายตาเราจับจ้องสิ่งเดียวกันอยู่หรือเปล่าครับผมคนดู คนดูเห็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ เห็นเหมือนผมไหม เอาว่ะเหลี่ยมเป๊ะๆเหลี่ยม sniper นะครับผมฮะขออนุญาตขโมยจากระยะไกลเลยแล้วกันนะครับผมเหลี่ยมเป๊ะแบบนี้สามสิบเจ็ด Robux ขโมยแคน โคตรระยำจุดๆๆครับผมก็ดูฮะเจ้าของเดินหาผลก็ดูฮะผล candy ยักษ์กูไปไหนแล้ววะและในที่สุดเราก็ได้ candy ยักษ์มาครับผมถามว่าสำนึกไหมบอกตรงก็ไม่ได้สำนึกหรอกครับผมก็ดูฮะเพราะว่าเกมมันก็เกมมันมีฟีเจอร์ขโมยให้แล้วก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันก็ไม่ผิดกฎเกมนะครับผมแค่ว่าเออมันระยำเฉยๆครับผมเอาล่ะเรามาดูกันซิราคาเท่าไหร่โอเค อึ๊บ สี่พันสองร้อย ล้าน ขโมยรอบนี้โคตรคุ้มครับผมฮะเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้กันละกันคนอยากให้เราทำอีกหรือว่าขโมยอีกก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะครับผมชอบมากคอนเทนต์อย่างเงี้ยผลไม้น้อยไปเลยครับบ๊ายบายครับ มาดูครับตอนนี้เหมือนว่าย่ามันจะเออรู้ตัวแล้วนะครับผมว่าเราขโมยของมันนะครับผม
ไอ้สามตัว
ก็นั่นแล้วก็ไอ้สามตัวคือกูย่า กูขโมยมึง
ผมก็ไปด่ามันอ่ะ
อีกคนเอ้ยคือ
แม่งมันเดินมาที่สวนผมแล้วแล้วอยู่ๆมันก็มันก็ผลก็ขึ้นว่าไอไอก็มาผมเปิดดูเอสซี
มึงมึงฟังกูของชื่อชื่อกูไอสามตัวแต่ชื่อมันอะไอยาวๆเว้ย
มันก็ไอไอไอ ก็นึกว่ามันย่อไงผมก็ใส่แม่งเลยอ่ะ แม่งขโมยกูไม่ยึดอ่ะกูแม่งไม่เล่นแม่งออกแม่งหนีแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
มันจะให้ผลโตจะให้มันโดนนู่นโดนนี่เอามัด
กูบอกเลยกูเน้นผลใหญ่เลยกูรู้เลยมึงรอสถานะย่ากูเน้นผลใหญ่เลยล่ะ ผลเมลงเมลอนมึงอะ
โอ้